สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ แผนที่ประเทศไทย ได้มีชายคนหนึ่งคุกเข่ากราบพร้อมพูดว่า โอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดจัดการสิ่งชั่วร้ายในประเทศไทยด้วย แล้วกราบไปพร้อมพูดอีกรอบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดจัดการสิ่งชั่วร้ายในประเทศไทยด้วย ได้มีชายคนหนึ่งใส่เสื้อเหลืองมายืนอยู่ข้างหลังเขาพร้อมมองเขาสะกิดหันมา พร้อมยื่นตั๋วใบสีเขียวให้พร้อมบอกว่าไปต่อคิวโน่น ชายคนนั้นก็ได้มาเจอเข้ากับสถานที่รับคำร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีคนมาร้องเต็มไปหมดเลย ชายคนนั้นได้มองตั๋วในมือ โอ้ นี่มันบัตรคิวนี่นะ พร้อมกับยิ้มแล้วก็คิดว่าไปต่อคิวดีกว่า